อ่าโอเค
โอเค กลับมาพบกันอีกครั้งครับเมื่อกี้ขัดข้องทางเทคนิคนิดนึง แนะนำก่อนวันนี้เป็น Special Live by Siam Inter นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง นิยายเรื่องใหม่ล่าสุดของเราเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง มหัศจรรย์เนตรทองคำนะครับวันนี้เราก็อยู่กับผู้แปลคุณหมินเย่ นะครับผมเดี๋ยวผมขอ ฝากแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่ง นะครับตอนนี้ใครเข้ามาก็ทักทายผู้แปลได้เลยนะครับก็ เป็นผลงานใหม่ที่เพิ่งออกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเล่มหนึ่งมีทั้งหมด40เล่มจบ โอเค ต้องถามว่าใครอ่านเรื่องมหัศจรรย์เนตรทองคำแล้วบ้างตอนนี้ก็เล่ม2เพิ่งจะออกนะครับเล่ม3จะออก เดือนหน้ากรกฎาคมนะครับก็จะเป็นช่วงต้นเดือนคิดว่าปลาย อาทิตย์หน้าน่ามีให้เปิดพรีกันแล้วนะฮะ มาเรามาคุยกับผู้แปลกันดีกว่าคุณหมินเย่
อุ้ย
เสียงมันจะก้องนะครับปิดตัวหนึ่งดีกว่า
ใช่เพราะว่านี่กำลังหาอยู่ว่า โอเคค่ะได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเรา พูดถึง เอาแนะนำตัวก่อนดีกว่าคุณหมินเย่
ค่ะมินเย่นะคะก็นิดาเอ่ม เอ๊ะพอจะได้ยินเอ่ยแต่ก่อนแป๊บนึงนะคะรู้สึกเหมือนกับแบบว่า
ได้ยินอยู่ครับ
ได้ยินใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคอ่ะก็ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนักแปลมือใหม่อะนะคะอาจจะยังบอกว่าไม่ค่อยมีใครรู้จักสักเท่าไหร่แต่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะคะก็ ในส่วนของ ตัวเองมาทำงานด้านแปลเนี่ยถือว่าจริงๆจังๆ
มาทำงาน
ทางด้านนี้เนี่ยนะคะถ้า
ครับ
เอาอย่างจริงๆจังๆเลยก็ถือว่าประมาณสัก น่าจะราวๆ2 ถึง 3 ปีได้อะนะคะคือก่อนหน้านี้ก็จะ แปลออนไลน์มาสักประมาณ
ครับผม
ระยะหนึ่งแล้วก็จากแปลออนไลน์เนี่ยก็คือมาเริ่มแปลกับทางสยามเลยค่ะ
คือหมายถึงว่าแปล นิยายออนไลน์มาก่อนใช่ไหมครับ
นิยายออนไลน์ค่ะใช่
อ่าฮะ แล้วจากนั้นก็มาแปลเรื่อง
ก็ เซิ่งเซียงค่ะอาจริยะฝ่ายยุทธภพที่เป็นเรื่องแรกที่แปลจากทางสยามก็จะเป็นแนว
ครับ
พีเรียดก็คือเป็นนิยายอิงประวัติศาสตร์ช่วงสั้นๆช่วงสมัยราชวงศ์ซ่งอ่าค่ะนิดๆแต่ว่าก็จะเป็นอิงกำลังภายในด้วย
อ่าฮะ ครับผม
ของทางเถิง
ก็ อ่าฮะก็เป็นคนเขียนเรื่องหอดอกบัว
<coughs> ค่ะ
ที่
ใช่ใช่ผู้ประอ่าน
หลายคนอาจจะเคยอ่านกันมาก่อน
อือฮึ
แล้วทำไมยังถึงไม่มันแปลตรงนี้ได้หมายถึงว่าก่อนหน้าที่จะแปลกับ
ก็ ก่อนหน้าที่จะแปล
อ่า
จริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยคือทำงานเป็นก็ทำงานบริษัทนะคะเป็นพนักงานบริษัทแล้วทีนี้
ครับ
ก็จะมีอยู่ ช่วงที่เรา ออกจากบริษัทไม่ได้ทำต่อแล้วทีนี้ก็คือมาดูแลงานทางบ้านทีนี้คือความที่ว่าอยู่บ้านแล้วก็มองว่าเอ๊ะมันก็จะมีเวลาว่างในส่วนหนึ่งเลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
เอาวิชาเก่าสมัยที่ยัง เอ่อ คือช่วงที่ทำงานก็คือจะมีเรียนภาษาจีนสะสมเอาไว้ด้วยนะคะก็อย่างนั้นก็ตอนที่
ก็คือช่วง
พออยู่บ้านทำงานที่บ้าน
อ๋อก็คือช่วงที่ทำงานบริษัทก็เป็นเกี่ยวกับภาษาจีนเหมือนกัน
อ๋อไม่ไม่ไม่
ถูกไหม
ภาษาก็คือจะใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักซะส่วนใหญ่แล้วก็
อ๋อไม่ได้นะ อ๋อ
เยอรมันนิดๆหน่อยๆแต่
อ่าฮะ
ก็คือช่วงระหว่างตรงนั้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าสะสมภาษาจีนไปอยู่เรื่อยๆนะคะฝึกไปอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้ก็คือพอมาทำงานที่บ้านปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็คือจะมีเวลามาเหมือนกับฝึกวิชาเยอะขึ้นเราก็เลย
ครับ ครับ
ลองแปลอย่างจริงๆจังๆ ช่วงที่ก็ถือว่าประมาณช่วงสัก2-3
อ่าฮะอ่า
ปีก่อนหน้านี้ อ่า
ครับ
เอ๊ะใช่ใช่ใช่ราวๆนี้ค่ะ4-5 ปีได้อะประมาณเนี้ย
นี่แสดงว่าเป็นคน เป็นคนชอบอ่านนิยายมาตั้งแต่ เด็กหรือเปล่า
ใช่เออก็คือสมัยเด็กๆเราก็จะเป็นภาษาไทยซะมากกว่าอ่ะก็คือจะเป็นแปลอ่านแบบแปลไทยอะนะคะจนกระทั่งแบบเออพอ
อ่า ครับ
โตขึ้นทำงานก็ช่วงนั้นก็จะเป็นอะไรที่ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ นักร้องไต้หวันหรือพวกซีรีส์จีนก็จะมาค่อนข้างเยอะก็จะไปตามทางส่วนนั้นซะส่วนใหญ่แต่ก็คือในส่วนของทางนิยายเนี่ย ก็ยังคงอ่านอยู่แต่ก็คือตอนนั้นก็จะเน้นอ่านเป็นภาษาไทยซะมากกว่าเพราะว่าคือความดึงดูดของการ
ครับ
อ่านหนังสือกับดูซีรีส์หรือเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต่างกันใช่ไหมเราจะแบบว่าไปโฟกัสในเรื่องของเพลงอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าก็เลยจะแบบอันนั้นมันก็จะดึงดูดแต่ก็คือถามว่าถ้าเกิดในนิยายนะอ่ะก็มีอ่านอยู่เรื่อยๆอะค่ะอ่า
ครับ อ่าฮะ แล้วมีนักเขียนจีนคนไหนที่ชอบไหม
จริงๆอ่ะยังไม่ถึงกับแบบว่า จี๊ดประทับใจเขาเรียกว่าอะไรนะแบบต้องตามคนนี้อยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าคืออ่านไปได้เรื่อยๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เคยอ่านงานของทางเฉินต้ง ก็มีความรู้สึกว่าเออเขาก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมีจิน
เหมือนต้องของฉีเตี่ยน
อ่าใช่ของทางฉีเตี่ยนค่ะใช่ก็รู้สึกว่าเออเขาก็เขียนงานที่แบบค่อนข้างที่จะแบบ
ใช่ไหม ครับ
หลากหลายคือจะบอกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบเนื้อหาสาระอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยแหละอืม
อ่า อ่า ครับ ก็คือ
แต่ก็ของอือฮึ
ก็ใส่ออนไลน์
ใช่ใช่ก็จะเป็นออนไลน์ค่ะ
แล้วก็มาจากนั้นก็เลยได้ไปแปลนิยายออนไลน์ตามที่ชอบแล้วก็มาทำเป็นหนังสือเล่ม
ใช่ ใช่ ใช
เป็นเรื่องเค่รื่องเสียง ตอนนี้ก็ มาที่งานใหม่ งานใหม่เราก็เรื่องมหัศจรรย์เนตรทองคำอันนี้ก็เป็นงาน ของฉีเตี่ยนเป็นเรื่องยาวเหมือนกันอยากให้
ใช่
นิดนึงว่า มหัศจรรย์เนตรทองคำเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็ มหัศจรรย์เนตรทองคำมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ของเก่าโบราณวัตถุนะคะแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของจีน
ครับ
คือ อย่างนี้เดี๋ยวแบบ อ่ะ คือมันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวต๋าเหยี่ยนคือผู้แต่ง ส่วนหนึ่งด้วยว่าทำไมเขาถึงมาแต่งเรื่องนี้อะนะคะที่มาที่ไปของทางต๋าเหยี่ยนเขาก็จะบอกว่า
ครับ
ความที่ว่าเขาทำงานในส่วนของทางโรงรับจำนำ
ครับ
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
ซึ่ง จากเนื้อหาเนี่ยคือเวลา คนเอาของมาจำนำถ้าเกิดว่าเป็นอย่างของโรงรับจำนำเมืองไทยเนี่ยโดยมากมันก็จะเป็นพวก
ครับ
อาจจะเป็นพวก ทองอัญมณีหรืออะไรพวกนี้ที่มันจะต้องตรวจสอบว่าเป็นของจริงของปลอมใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันตาเย็นเขาก็จะต้องแบบมานั่งตรวจไงคะว่าเออถ้าเกิดเป็นพวก
ใช่ใช่
ของหรูแบรนด์เนมหรือว่าอัญมณีอะไรพวกเนี้ยเขาก็ต้องมานั่งทดสอบดูว่าเออไอของพวกนี้มันเป็นของจริงหรือของปลอมทีนี้คือเขาก็จะมี ประสบการณ์พวกเนี้ยสะสมเอาไว้ของเขาเสร็จแล้วปุ๊บก็คือ
ครับ
พอเหมือนกับพอจะมีความรู้ในระดับหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้นี่แหละมาเขียนเป็นนิยายเรื่องเนตรทองคำเรื่องนี้
อ่าฮะ ครับ
แต่ทีนี้คือโรงรับจำนำในเมืองจีนเนี่ยเขาก็จะมี
คือ
ที่ว่าเขาจะมีพวกโบราณวัตถุอะไรพวกเนี้ยเข้ามา
ครับ
เอ่อ
ครับ
มารับจำนำตรงนี้ด้วย
เหมือนสัญญาณทางคุณ นิดาอาจจะติดติดขัดขัดนิดนึง
ดีเลย อ๋อเหรอคะอย่างนั้น อย่างนั้นเดี๋ยว
ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ละ ยังโอเคอยู่ไหมฮะคุณดู
พอไหวไหมคะ ลองปิด Wi-Fi แล้วใช้สัญญาณ
อย่าปิดนะเดี๋ยวมันหลุด
อันนี้โอเคไหมเอ่ย
ได้ได้ กลัวมันหลุดเฉย ก็คือเรามาคุยกันต่อ ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินได้ยิน
ก็คือฉากเปิด ของเรื่องนี้ที่อยู่โรงรับจำนำเนี่ยที่จวงลุ่ยทำงานอยู่ มันก็จะสื่อความว่าอาจจะเป็นหมายถึงตัวนักเขียนเองที่ ก็เคยเป็นคนทำงานในโรงรับจำนำมาก่อนหรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเป็นเพราะอันนี้เพราะ เหมือนกับมีเสียงที่ต่อดีเลยด้วยนิดนึง
ไม่มันจะ delay อยู่ละ
อ๋อโอ้งั้นเดี๋ยวต้องพยายามตั้งสตินิดนึงโอเค อืม อ่ะ ก็คือจริงๆอ่ะต้นตอของเรื่องเนี่ยคือมันมาจากการที่ทางต๋าเหยี่ยนเนี่ยเขาบอกว่า เขาไปซื้อของเก่ามาแล้วทีนี้ก็เหมือนกับแบบว่าเขา
ครับ เขา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือพอดีเสียงในหูฟังมันดีเลยก็เลยแอบงงนิดนึงเอางี้เดี๋ยวจะตั้งสติดี
ถูกหลอก ต้องปิดต้อง ฟังทางเดียวฮะไอตัวจากคอมเนี่ยปิดไปเลยมันจะ delay อยู่แล้ว
ๆมันแบบมันเข้ามาในหูเลยไง
อันนี้ดูคอม เล่าได้เลยครับมัน delay อยู่แล้ว
อ่ะโอเคงั้นไม่สนใจละก็ <laughs> ขออภัยขออภัยก็เออคืออย่างนี้ตาเย็นอ่ะเขาไปซื้อพวกของเก่าพวกนี้ใช่ไหมคะทีนี้พอไปซื้อของเก่าปุ๊บอ่ะความที่เมืองจีนเนี่ย พวกของเก่าเนี่ยมันจะมีการทำเลียนแบบค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำเลียนแบบได้ค่อนข้างที่จะเหมือนพอค่อนข้างที่จะเหมือนเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยดูพลาดได้
ครับ
อ่า แล้วทีนี้พอเขาดูพลาดปุ๊บเขาก็มีความรู้สึกว่า อยากที่จะมีดวงตาพิเศษเพื่อที่จะได้ดูว่าเอ้ยอันเนี้ยมันเป็นของจริงหรือของปลอมกันแน่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยค่ะก็เลยเป็นต้นตอ
อ๋อ อ่าฮะ
<laughs> เลยเป็นต้นตอของนิยายเรื่องนี้ขึ้นมาอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยดูปุ๊บแล้วฉันรู้ปั๊บเลยอย่างเงี้ย
คือเขาจินตนาการว่าตัวเองมีพลังแบบนี้มันก็จะดีก็อยากอันนั้นเลยก็เอามาเขียนเป็นนิยาย
ใช่ ถูกต้องบวกกับว่าเขาแบบทำงานในโรงรับจำนำปุ๊บเขาก็เลยจะรู้ไงคะอืม
ใช่ไหม เอาแล้ว อ่าฮะ แล้วพลังของพระเอกเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นยังไงแล้วมันจะนำเขาไปทำอะไรบ้าง ในเรื่อง
ในเรื่องเนี่ยคือเนื่องจากตอนต้นๆตรงเนี้ยเขาก็จะแบบว่าอธิบายว่าเออจากวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งไปอีกชิ้นหนึ่งไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือเขาก็จะแบบอธิบาย ความลึกซึ้งหรือคุณค่าของวัตถุโบราณแต่ละชนิดแต่ทีนี้ก็คือเหมือนกับมันก็จะ
ครับ
พาเขาไปแต่ละสถานที่ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คืออยู่ที่วัตถุโบราณและต่อไปก็จะไปที่งานหยกก็คือเป็นพวกหยกโบราณหรือว่าพวกหยกเจรไนอะไรพวกนี้ดูว่าเป็นหยกแท้หยกเทียมหรืออะไรไงพวกนี้แต่ทีนี้ก็คือ
ครับ
เขา อันเนี้ยเท่าที่ดูรายละเอียดตรงเนี้ยนะคะมันก็จะแบบว่ามันจะยังอยู่ที่ตัวชิ้นวัตถุโบราณอยู่แต่ทีนี้ก็คือมันก็จะมีคำถามไงว่าอ้าวแล้วพลังของเขาว่ามันจะมีอยู่อย่างเงี้ยต่อไปหรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องดูว่าเอ้ยพลังมันจะหมดไหมหรือเขาจะแบบมีวิธียังไงเพราะว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเหมือนกับเป็นอะไรจากเล่มหนึ่งกับเล่มสองเนี่ยเราก็จะเห็นไงคะว่าเอ้ยใช้ไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะหมดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็เลยแบบเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะต้องดูว่าต่อไปจะเป็นยังไง
เออได้ข่าวว่าเรื่องนี้ก็มีซีรีส์ด้วยใช่ไหมครับซีรีส์เป็นยังไงบ้าง
ใช่ ซีรีส์จริงๆอ่ะจะบอกว่า รายละเอียด ค่อนข้างที่จะ ตัดรายละเอียดไปพอสมควรเลยนะคะ
นี่ เหมือนแต่ไม่เหมือนแต่ไม่ละเอียดเท่าใช่ไหม
ไม่ละเอียดเท่าเพราะว่ามันจะมีปรับตัวละครอยู่พอสมควรเลยค่ะอย่างแบบเท่าที่ดูดูเนี่ยเล่มหนึ่งกับเล่มสองเนี่ย เออมันจะมีตัวละครโผล่มาหลายตัวแต่ว่าพอไปดูในซีรีส์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบขมวดรวบตัวละครบางตัวที่เหมือนกับเขามองว่าเออพอจะตัดออกไปได้หรือเนื้อหาบางส่วนที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยง กับ
ก็คือ
เรื่องอาจจะเป็นเรื่องกฎหมายหรืออะไรยังไงก็ตาม
เขาก็ ทำโดยการค่อนข้างเลี่ยงนะและอย่างเรื่องนี้มันยาวเลยมั้งผมว่า
ใช่
มันก็ไม่แปลกที่เขาจะต้องตัด
มีส่วนค่ะยาวยาว
ยาวมากเหมือนกันฉบับเล่มก็ 40เล่มจบนะครับตอนนี้ก็ออกมาสองเล่มแล้วก็
ค่ะ
ฝากติดตาม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเขาจะเอารายละเอียดจากในหนังสือทั้งหมดมาปุ๊บอะเท่าที่ดูดูก็คือแบบบางอันก็ทำค่อนข้างลำบากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือวัตถุโบราณแต่ละชนิดปุ๊บเนี่ย
กันด้วย ครับ
บางทีเอามาอธิบายในซีรีส์ก็ยาก
อ่า
อืม
แล้วไอ้เรื่องเนี้ย มันมี พูดถึงการทำงานบ้างทำไมถึงแบบตัดสินใจมารับงานชิ้นเนี้ยครับ ชอบหรือเห็นอะไรของมัน
คืออย่างนี้ตอนแรกที่คุยกับพี่ต่อแอบโบย
อ่า
บอกว่าอยากได้แนวผจญภัยหรือสืบสวนสอบสวนเพราะว่าไม่อยากจะไม่ค่อยถนัดเรื่องแนวดราม่าแต่ทีนี้พี่ต่อบอกเออเอ้ยเรื่องนี้ก็น่าสนใจทีนี้ก็คือพอดูรายละเอียดคร่าวๆตอนแรกแล้วอู้โอเคบอกเหมือนกับเป็นอะไรที่แบบ
ครับ มันเป็นส่วนผสมของนิยายหลายๆเรื่องรวมกันนะ
เออ ใช่
ทั้งรหัสลับฮาโลทั้งบันทึกจอมโจรทั้งคนขุดสุสานอะไรเงี้ยแต่มันจะมีความแบบ
อ่าแต่ทีนี้ ใช่คือมันจะมีในส่วนของเรื่องการขุดสุสานแต่ว่าปัญหาคือมันไม่ถึงกับเขาเรียกว่าอะไรนะลงดินอะไรประมาณนั้นเพียงแต่ว่าจะจับ
หลาก เออ ของกลุ่มเลย
เนื้อหาบางส่วนขึ้นมา
ใช่ใช่คือเขาก็ค่อนข้างเขียน จุดที่เขาเน้นของเรื่องเนี้ยที่ อ่านแล้วเจอเนี่ยคือ การเขาเรียกว่าการลงรายละเอียดของการของวัตถุโบราณทั้งหลายแหละที่เรื่องอื่นอาจจะไม่ลึกเท่าเพราะนี่ก็เป็นความเชี่ยวชาญของคนเขียนจริงนะครับทั้งเรื่องลายมือภาพวาด
เป็นความเชี่ยวชาญของเขาจริงๆเลยค่ะอืม
เรื่องเครื่องเคลือบเรื่องหินหยกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ถือว่าเป็นว่งในเขาจะมีประสบการณ์เรื่องของการประมูลด้วยมั้งที่ผมอ่านคือทุกเล่มจะมีประมูลทุกเล่มเลย
ใช เรื่องการประมูล
แต่เขายังมีเทคนิคมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็การวิเคราะห์
อะไรแบบนั้น
ใช่ดูว่าแบบเป็นของจริงของปลอมแล้วต้องดูจากตรงจุดไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่โดนหลอกกันก็คือโดนหลอกที่ตรงไหน
ครับ
โดยผ่านคำบอกเล่าของตัวละคร
ใช่ใช่ อันนี้เขาเขียนได้เก่งจริงนะครับก็คือถ้าคนอ่านมันก็จะมี สัดส่วนของความ adventure มี เป็นเฮเป็นลึกลับมีอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญที่สุดคือแบบ
อ่าใช่
มีผสมเรื่อง ความรักด้วยซึ่งมันก็ทำให้แบบนิยายเรื่องนี้ค่อน
มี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 
ข้าง mass แล้วก็ได้ลุ้นนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นผู้ชายจ๋าผู้หญิงอ่านได้เหมือนกัน นะครับ
ใช่
ก็ มีเขาเรียกว่าไงมีความน่าสนใจในทุกแง่มุม
ค่ะ
แล้วที่ตัดสินใจรับเรื่องนี้เพราะว่าอ่านแล้วก็ชอบใช่ไหม
ก็คือตอนคร่าวๆที่เขาว่าแบบคือเหมือนกับ มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ น่าสนใจในเรื่องของวัตถุโบราณแต่ละชนิดแล้วก็ศิลปวัฒนธรรมของทางเมืองจีนนะคะซึ่งแบบบางทีเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่แต่พอมาเอ้ยรู้สึกตรงเนี้ยมันมี รายละเอียดเกี่ยวกับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเออในยกตัวอย่างเช่นป้านชาหนึ่งหนึ่งอันมันมีอะไรที่แบบ
ใช่ใช่มี
แทรกอยู่ในนั้น
ใช่ใช่มีอะไรมากกว่านั้น
แล้วก็แบบ วัฒนธรรมในการชงชาอันนี้อย่างเริ่มแรกปุ๊บก็จะมีวัฒนธรรมในการชงชาละ
ครับ
อ่า
เขาเขียนแบบค่อนข้างรู้จริงนะในหลายๆเรื่องที่เขาเขียน
อ่า
นะครับแล้วคิดว่าอะไรนิยายเรื่องเนี้ยมันเป็นนิยายช่วงที่ออกเมื่อประมาณปี2000กว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ใช่ สองพัน สิบ
สองพัน
ประมาณสองพันเขาเริ่มเขียนประมาณปี 2010ค่ะ
แปด อ่าฮะก็คืออาจจะเป็น10
อืม
ปี คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีหลายจุดที่เราอ่านรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงเช่น
ใช่
โทรศัพท์มือถือหรืออะไรพวกเนี้ยอ่านดูแล้วก็สังเกตได้แต่มันก็ เป็นมันก็เป็นความสนุกเหมือนกันทำให้เรามองข้ามมันไปได้
ยัง
นะครับ
ยังเป็นยุคโบราณอยู่เลยนะอันนั้นนะตอนที่เราแปลไปปุ๊บเราก็จะแบบว่าโอ้มันจะยังไม่ถึงกับขนาดนี้แต่ก็ถือว่าแบบระดับหนึ่งนะ
จริงมันก็แปลกแล้วก็ แต่ในเรื่องเหมือนกับว่าไม่ได้เป็น2010เนี่ยมันจะเป็น2004 2008อะไรอย่างนี้หรือเปล่าจำไม่ผิด ยุคนั้นยังใช้
เอออ๋อใช่คืออย่างนี้ค่ะในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะประมาณช่วงประมาณสัก2000ต้นๆ
จำไม่ผิดนะ ใช่
ในตัวเนื้อเรื่องนะคะแต่ว่านิยายเรื่องเนี้ยเขาตีพิมพ์เขาโพสต์ในฉีเตี่ยนตอนประมาณปี2010
มันก็จะ ครับก็มันจะมีบางจุดที่เราอ่านก็คือว่าเออก็แปลกๆดีแต่ก็สนุกแหละโดยรวมๆอืมอะไร
เราก็จะมีความรู้สึกว่า อ๋อเหรอเอ๊ะอะไรอย่างนี้ ก็ขนาดแบบว่าก็จะอ้างอิงไปถึงวิทยาการ ในยุคนั้นอ่า
อ่า เรื่องการสื่อสารเนี่ยเห็นชัดสุดเลย
ใช
ว่ามันไม่เหมือ่น จะทำอะไรก็ต้องแบบช้ากว่าต่อให้มีมือถือก็ไม่ได้มีทุกคนอะไรเงี้ย
อืม มันอ่า ใช่ใช่ประกอบกับจังหวะที่ของทางเมืองจีนเนี่ยถ้าหากว่าออกไปที่ทางเมืองที่มันไม่ใช่เซี่ยงไฮ้อะค่ะในเรื่องของโทรศัพท์มือถือในยุคนั้นเนี่ยมันก็จะยังไม่เป็นดิจิตอลอย่างทุกวันนี้
ใช่ใช่ใช่ แล้วนิยายเรื่องนี้คิดว่าอะไรที่ทำให้เรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นๆที่เป็นแนวเดียวกันบ้าง จากที่อ่านมาหรือว่าจากดูที่ดูรีวิวจากคนจีนก็ได้
จริงๆจริงๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการแบบหยิบจับวัตถุโบราณแต่ละชิ้นหรือวัฒนธรรมแต่ละส่วนอะเอาออกมาขยายไงคะ
ครับ
อืมเพราะว่าแบบมันเป็นอะไรที่คนโดยมากทั่วไปอย่างตัวอย่างเช่นเวลาเราไปเห็นเครื่องเคลือบหนึ่งชิ้นหรือแจกันหนึ่งอันหรือหยกหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยคือเราก็จะมองผ่านตาไปอะค่ะอ่า
อือฮึ ครับ
แต่ทีนี้ก็คือเหมือนกับตรงเนี้ยพอเรามาอ่านปุ๊บเราก็จะรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในอีกที่เขาพยายามจะอธิบายให้เราเห็นภาพ
อ่าฮะคือ มันมีความเขาเรียกมีความเป็น specialist ของคนเขียนเนี่ยเอาความรู้ของตัวเองที่ทำงานมา
ใช่
ใส่
อืม
มันทำให้เรื่องนี้ดูมีมิติแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย
อือฮึ
เขาก็ไม่ได้เขียนเชิงวิชาการมากเขาก็มีความเป็นนักเขียนอยู่มีการวางพล็อต
เขาจะมีแทรก
มีการวางพล็อตมีการสร้างตัวละครที่น่าสนใจมี การเดินเรื่องเนี่ยที่ชวนติดตามซึ่งการเดินเรื่องเนี่ยผมว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะครับก็จะมีเป็น
ค่ะ ใช
เดิน่ทางจากจุดนี้ไปจุดนี้แล้วก็เห็นพัฒนาการตัวเอกไปเรื่อยๆแล้วเราก็ได้ลุ้นมีความรักระหว่างทางอะไรแบบเนี้ย
แล้ว ใช่ใช่เราก็จะแบบมีแทรก
ก็
อ่า
นะครับ
คือแบบว่าสลับจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็พาเที่ยวไปทั่วแทบจะ เกือบเกือบจะทั่วแผ่นดินจีนมั้ง
อืมจริงๆคนเขียนนี่น่าสนใจนะมีเกร็ดอะไรน่าสนใจของเขาเล่าให้ฟังบ้างไหม หน้าเหยียน
หมาย จริงๆแต่ว่าจุดเด่นของเขาอะก็คือเป็นเรื่องของ skill ทักษะของเขาในเรื่องของของเก่าตรงเนี้ยโดยเฉพาะค่อนข้างเด่นเลยแหละ เพราะว่า
อื ม
งานของเขาเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องตาทองคำอันนี้มันก็จะมี เห็นไหม
อันนี้เรื่องแรกเขาปะ
ที่ดูอะไร ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องแรกของเขา แต่ก็จะมีอีกหลังจากเรื่องนี้ก็จะมีอีกประมาณ3เรื่อง แต่ก็คือออกเป็นแนวแนวของเก่าในลักษณะแบบนี้เพียงแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียด อื่นๆที่แบบ
อ่า
เออเป็นอีกแนวแนวอื่นไม่ใช่แนวอื่นคือยังคล้ายๆในลักษณะนี้เพียงแต่ว่า ฉีกออกไปอีกนิดนึงข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้ว ตอนนี้เกี่ยวกับการทำงานเนี่ยเป็นไงบ้าง เพราะเรื่องนี้มีอ้างอิงอะไรต้องคนเยอะ
การทำงาน โอ้ยเยอะมาก คือนอกเหนือจากคนเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ย เอ่ม จะบอกว่าพอเราอ่านจากภาษาจีนเราเข้าใจแล้วล่ะว่าอ่ะโอเคความหมายของมันเป็นแบบนี้แต่ปัญหาคือ เวลาเรา แปลออกมาเป็นภาษาไทยปุ๊บเนี่ยปัญหาหลักๆเลยที่เจอนะตอนนี้คือศัพท์เฉพาะของวงการนั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาเราแปลเกี่ยวกับหยกปุ๊บเนี่ยมันจะมีศัพท์เทคนิคของวงการหยกบางตัวซึ่งอ่ะโอเคเราอ่านภาษาจีนเราเข้าใจละ แต่ทีนี้คือพอเราจะไปเป็นภาษาไทยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องใช้ศัพท์วงการที่คนไทยเขาใช้กันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาตรงนี้นิดนึงที่ต้องใช้เวลาในการค้นหน่อย
อ่าแล้วนอกจากนี้มีอะไรที่ยากอีกไหม
จริงๆหลักๆนั้นจะเป็นอันนี้ซะมากกว่าที่ยากแล้วก็ อื่นๆก็จะเป็นประวัติศาสตร์
อืม ประวัติศาสตร์ก็คือมันต้องเจอแล้วแหละเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของเก่าล้วน
ใช่ใช่เพราะมันเกี่ยวกับวัตถุโบราณถ้าเกิดในกรณีของประวัติศาสตร์มันก็จะมีบางยกตัวอย่างเช่นการใช้ศัพท์เฉพาะ
ๆครับ
ของยกตัวอย่างเช่น ตำแหน่งอะไรพวกเนี้ยที่แบบมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ แปลออกมาเป็นภาษาไทย
อ่าฮะก็จะยากนิดนึง
เราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะควรจะต้องแปลแบบไหนอะไรยังไงใช่
อืม แล้ว มีความคาดหวังไหมกับงานชิ้นนี้ คาดหวังขนาดไหนดีกว่าเพราะว่างานชิ้นนี้ก็ถือว่า เป็นชุดยาวที่เราต้องเสียเวลาถึงสัก3-4 ปีในการแปลทีเดียว
เออคาดหวังขนาดไหนหรอจริงๆไม่กล้าคาดหวังอะไรมากหรอกมีคนติดตามอ่านก็ดีใจแล้วนะคะ
ก็ น่าจะมีอยู่นะเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนมาเริ่ม คำถามแล้วเดี๋ยวผมไล่ดูคำถามในคอมเมนต์กันต้นหนึ่ง ท่านอาจารย์บอกเอาเล่ม3มาเล่ม3ออกเดือนหน้าครับจะเปิดพีเร็วๆนี้ คุณธานยุทธทักทายสวัสดีมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านอาจารย์ถามว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเราก็อย่างที่เรารู้กันว่าที่จีนเนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนในหลายๆอย่างนะครับถามว่าเรื่องนี้มันไม่มีปัญหาทางกฎหมายใช่ไหม
อืม คือแต่มองว่าเขาเป็นรูปเล่มออกมาแล้วอะน่าจะแบบ
ครับ
ตัดไอ้ส่วนที่มันมีปัญหาสกรีนน่าจะสกรีนออกไปเรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าคืออย่างนี้ตอนที่แปลปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวไฟล์ต้นฉบับ เป็น soft file มาใช่ไหมคะแล้วก็เอาที่มันเป็นสมุดเล่มๆแอบที่มันพิมพ์เป็นรูปเล่มออกมาแล้วเนี่ยมาเทียบเพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีบางส่วนที่เขาตัดไปเห็นได้ชัดเลยแหละว่ามันมีบางอันที่ตัดไป อ่า แต่ก็เป็นเนื้อหาในส่วนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะบางทีอธิบาย เอ่อ น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่าคือตัดออกไปมันก็ไม่ได้ผลกระทบกับเนื้อเรื่องอะไรมากเพียงแต่ว่าก็แค่อธิบายเพิ่มขึ้นเท่านั้น
อืม แล้วโอ้เรื่องนี้คำถามนี้จริง เรื่องนี้ <laughs> มีนางเอกไหมก็มีนะผมว่ามันก็
มีแต่ว่าต้องไปตามลุ้นกันว่าเป็นคนไหนเพราะว่า อย่างที่เราเห็นตอนเนี้ยมีหนึ่งคนใช่ไหมคะออกมาแล้วหนึ่งคนแต่ทีนี้ก็
ครับ
ณปัจจุบันที่แปลอยู่ตอนเนี้ย รวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จอะมีแล้วสาม
เนื้อหอมมากนะตามสไตล์พระเอกจีนเลยไม่ฮาเลมแน่นอนครับวันนี้
จริงๆอ่ะ เขาบรรยายเอาไว้ว่าจงรุ่ยเป็นคนที่หน้าตาธรรมดามากไม่เป็นผู้ชายที่โดดเด่นแต่หุ่นดี
สูง180
อ่าใช่เป็นหุ่นนักกีฬาค่ะอืม
คือในเรื่องก็จะอธิบายแบบดูธรรมดาธรรมดานะแต่ก็โอ้โห สาว
คือช่วงชีวิตแรกๆของเขาเรียกได้ว่าเป็นผู้ชายเฉมๆเลยด้วยซ้ำอืม
สุดเกลียว ใช่ แต่เรื่องนี้ก็ต้องตามลุ้นอีกว่า พระเอกจะลงเอยกับใคร
ใช่
แต่ยังมีเรือหลายลำให้ลง
<laughs>
คุณนรินทร์ถามว่าตุนต้นฉบับไว้กี่เล่มแล้วก็ หลายเล่มอยู่นะตอนนี้ก็ 5-6 เล่มละก็ยังถือว่าออกได้ก็กำหนดการออกเรื่องนี้นะครับก็อย่างที่ชัดๆก็คือเดือนละเล่ม ถ้าเดือนไหนมีอุบัติเหตุไหนเราก็จะมาแจ้งนะครับผมตอนนี้ก็
อ่า ใช่ใช่
จะเปิดพรีครับ
พยายามค่ะ
เปิดพรีต้นเดือนหน้า40เล่มจบนะครับก็ยาวนิดนึงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน
อือฮึ อ่า
นะฮะ ก็ มา ฝากผลงานทิ้งท้ายหน่อยมหัศจรรย์เนตรทองคำ
ก็ รบกวนติดตามกันด้วยนะคะพยายามแปลเต็มที่
ครับ
ก็ถ้ามีอะไรติชมฝากทางสยามได้เลยค่ะ
แล้วก็ฝากผลงานชิ้นยาวชิ้นนี้ด้วยตอนนี้ในลิงก์ก็ยังมี
ฝากผลงานงาน
เปิดจอไม่ให้เปิดจอ ลิงก์ขายเรื่องมหัศจรรย์เนตรทองคำเล่ม 1-2 นะครับก็คลิกได้
ค่ะ
ตามลิงก์ได้เลยตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นประจำเว็บมากมายนะครับก็ เชิญเข้ามาดูที่เพจ Siam Inter ได้นะครับแล้วก็ ทำนิดนึงวันอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวจะมีไลฟ์อีกไลฟ์หนึ่งครับเป็นไลฟ์กับ คุณน้องนภรัตน์นะครับมีคน เรียกร้องมาเยอะก็เวลาช่วงบ่ายครับเดี๋ยวรอฟังประกาศจากทางเว็บ อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน คุณจันถามว่าไม่ลองตั้งกลุ่มหรือตั้งเพจดูล่ะครับ
อืม กลัวจะไม่มีเวลาดู
ก็จริงนะ
เดี๋ยวเราอาจจะเดี๋ยวลองปรึกษา
ช่วงนี้ก็ ได้
ดูก่อนค่ะเพราะว่าคือจริงๆบางทีเนี่ย
ก็คือตั้งกลุ่มก็
ระหว่างที่
คือ
หาข้อมูลอะไรพวกเนี้ยมันก็มีหลายๆอย่างที่อยากแชร์นะคะแบบเออไปเป็นข้อมูลที่แบบ
ก็ได้นะผมว่าดี
เราก็เพิ่งรู้นะอ๋อ
เพราะในเรื่องนี้มันจะมีเชิงอัดเยอะมากบางเชิงอัดเอามาขยายก็ได้โพสต์ดีๆโพสต์หนึ่งเลยทีเดียว
ใช่ใช่
นะครับก็นะครับ
แล้วนี่แบบพยายามแบบเขียนเชิงอ่านแบบว่าแบบขมวดเต็มที่เลยไม่อย่างนั้นมันจะแบบยาวเหยียดนะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมไลฟ์กับเรานะครับก็
ขอบคุณทุกท่านค่ะ
มีคนถามเปิดไลฟ์ผู้แปลดาบหานกล้า
อืม
น่าจะนะครับกันนี้ เดี๋ยวรอชมกันแล้วกันว่าจะยังไงนะครับอาจจะมีไลฟ์เร็วๆนี้หลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับก็มีการพูดคุยกัน
อืม
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องใหม่ครับเรื่องเก่าๆเราก็จะ ไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะครับก็
อืม
ตอนนี้มันก็จริงๆปกติเนี่ยจัดกันตามเวทีจัดกันตามงานนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้ก็รู้ๆว่า
ตอนนี้เราจับไม่ได้
มาไลฟ์เองนะครับ แล้วก็
อืม
ฝากติดตามงานเรื่องมหัศจรรย์เนตรทองคำด้วยนะครับก็ขอขอบคุณที่ท่านที่เข้ามารับชมครับ
ค่ะ วันนี้อาจจะพูดแบบงงๆนิดนึงพอดีเสียงมันก็จะแทรกๆหน่อยเลยอาจจะแบบพูดไม่ค่อยรู้เรื่องต้องขออภัยมาในที่นี้จริงๆค่ะอืม
เวลาเรา อะไรครับเดี๋ยวเวลาเรามาไลฟ์กันใหม่นะครับก็
อ่าได้ได้
สักพัก มาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ